แม้ว่าการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของกศน.จะมีความแตกต่างจากการศึกษาในระบบของโรงเรียนหรือว่าวิทยาลัย ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนอกระบบหรือว่าในระบบ เราก็ต้องส่งเสริมให้เขานะครับ หมายถึงเยาวชนนั้นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม วันนี้กศน.ฝางเขาเห็นถึงความสำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ วันนี้นะครับเขามีการจัดอบรมขึ้นไปดูกันครับว่ากิจกรรมจะมีอะไรบ้างครับ
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดปางผึ้งอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ นักศึกษากว่า 120 คน จากศูนย์ศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ สมัครใจเข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ค่ายคุณธรรมนำค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-25 กรกฎาคม 2559 การเข้าค่ายครั้งนี้ นักศึกษาและคุณครูกศน.ต้องถือปฏิบัติตนตามหลักศีล 8 ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติเบื้องต้นของพุทธศาสนิกชน ท่านผู้อำนวยการอ่อนวลีฟองจันทร์ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอฝางกล่าวว่า กศน.ฝางให้ความสำคัญกับการส่งเสริมคุณธรรมประกอบกับเป็นนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ
อย่างที่ ใช้เนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่สามารถที่จะปลูกฝังแต่เขาเป็นเยาวชนอยู่
และการศึกษาตามอัธยาศัย
เขาสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ที่ได้กำหนดให้ผู้เรียนต้องมีคุณธรรม 8 ประการ
นอกจากนั้นก็สามารถที่เป็นตัวอย่างของคนในชุมชน
และนโยบายของรัฐบาล ที่ส่งเสริมเรื่องค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ
แล้วก็นำสู่ ชาติที่มีความมั่นคงได้ค่ะ ในส่วนนี้ก็ถือว่าทั้งสองส่วนทั้งคุณธรรมและเรื่องของค่านิยมหลัก 12 ประการเป็นเรื่องที่สำคัญที่สถานศึกษาจะต้องน้อมนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและปลูกฝังเยาวชนของตัวเองค่ะ
ด้านคุณครูสุชาดาเงาส่อง ครูกศน.ตำบลแม่งอน ผู้รับผิดชอบโครงการเล่าว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาประพฤติปฏิบัติตามค่านิยมหลัก 12 ประการ โดยผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย
กิจกรรมในการอบรมนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 5 ฐานด้วยกันนะคะ จะมีฐานที่ 1 ฐานคนรักมาตุภูมิ 2 ฐานที่ 2 จะเป็นฐานค่า คนดี ค่ะ ฐานที่ 3 จะเป็นฐานคนรักประชาธิปไตย ฐานที่ 4 เป็นคนใฝ่รู้ค่ะ ฐานที่ 5 คนเดินตามพ่อของแผ่นดินค่ะ
ส่วนผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างภัทรดนัย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งความหวังว่าการมาเข้าค่ายคุณธรรมครั้งนี้ ตัวเขาเองและเพื่อนๆ จะได้ประโยชน์ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ส่วนผมนะครับคาดหวังนะครับ สิ่งที่คาดหวังมากที่สุดก็คืออยากให้เพื่อนๆนะครับ มีแบบ จิตใต้สำนึกดีขึ้นแบบมีศีลธรรมในใจครับเพราะว่า คนเราถ้ามีศีลธรรมในใจอาจจะมีปัญหาอาชญากรรม ปัญหาการทำแท้งลดน้อยลงครับ แล้วก็ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แค่ศีลห้าไม่เคยเข้าวัดไม่ค่อยทำอะไรครับ มาที่นี่รู้ถึงศีลถึง8ข้อครับ อีก3ข้อก็มีประโยชน์ครับ
ชำนาญนายแดงบอกว่าหลังจากจบค่ายคุณธรรมในครั้งนี้ อาจจะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งในการนำไปปฏิบัติ และบอกต่อให้กับคนในครอบครัว รวมถึงเพื่อนๆได้ปฏิบัติด้วย
สิ่งที่ผมได้รู้นะครับ อย่างเช่นศีล การกลับไปนะครับ ก็คือหนึ่งอย่างน้อยก็ยกเว้นจากการฆ่าสัตว์นะครับ ยกเว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมานะครับนะยกเว้นจากการลักทรัพย์อันนี้ชัวร์ๆอยู่แล้ว ที่กลับไปต้องไปแนะนำคนในครอบครัวนะครับว่ามันไม่ดีนะ มันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างนี้นะครับครับ
ทั้งนี้หลังจากที่นักศึกษาเข้าค่ายคุณธรรมดังกล่าวแล้ว สิ่งที่กศน.ฝางคาดหวังคือ ให้ทุกคนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้มีความสุข รวมถึงมีความรู้ความเข้าใจ และประพฤติปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ อีกทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ต่อบุคคลในครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อน หรือบอกต่อให้ผู้อื่นหันมาประพฤติปฏิบัติตนตามค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการอีกด้วย ธีรพงษ์แสนบัวผันถ่ายภาพ อานนท์ติ๊บย้อย ทีมข่าวสวท.ฝาง รายงาน